โอเคค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้ก็ยังคงเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่หกเนาะพลังงานบนโลกนะคะ แต่ว่ากิจกรรมของเราจะต่อเนื่องจากเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วที่ผ่านมาละนะคะ ตอนนั้นเราเรียนในเรื่องของ เครื่องกำเนิดไฟฟ้านะคะ ก็คือไดนาโมเราเรียนไปบ้างแล้วนะคะ ว่าไดนาโมมีส่วนประกอบอะไรบ้างเนาะ แล้วก็มีหลักการทำงานอย่างไรนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมาต่อด้วยกิจกรรมพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ในเรื่องของการผลิตไฟฟ้าก็ยังคงอยู่ในเรื่องของเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะคะ หรือหรือที่เราเรียกว่าไดนาโมนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปสู่กิจกรรมทักษะพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็มาทบทวนนิดนึงว่าส่วนประกอบของไดนาโมที่เราเรียนไปแล้วเนี่ยมีส่วนประกอบที่สำคัญอะไรนะคะ เด็กๆดูจากภาพนะลูก อันนี้ก็คือไดนาโมนะคะ หรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้า มีส่วนประกอบที่สำคัญที่สุด นะคะ จัดว่าเป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดก็คือขดลวดทองแดงค่ะลูก ตรงนี้นะคะก็คือขดลวดทองแดงค่ะ
ครูครับ
แล้วก็แท่งแม่เหล็กนะคะ แท่งแม่เหล็กก็จะอยู่ ตรงนี้คือแท่งแม่เหล็กนะคะ แท่งแม่เหล็ก เพราะฉะนั้น ไดนาโมก็จะมีส่วนประกอบที่สำคัญมากๆ ก็คือขดลวดทองแดงกับแท่งแม่เหล็ก และมันก็จะมีส่วนประกอบที่สำคัญอย่างอื่นอีกด้วยใช่ไหมคะ ก็คือมีแกนหมุนเนาะ ถ้าต่อให้มันครบวงจรก็จะมีแกนหมุนนะคะ มีวงแหวนผ่าซีก แล้วก็มีการเชื่อมต่อไปยัง อุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างเช่น หลอดไฟเนาะที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ส่วนไดนาโมมีหลักการทำงานอย่างไรเขาบอกว่าไดนาโมทำหน้าที่ในการเปลี่ยนพลังงานกลให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ โดยอาศัยการเหนี่ยวนำของแม่เหล็กไฟฟ้ามันถึงจะเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นตัวส่วนประกอบตัวที่สำคัญที่สุดก็คือขดลวดทองแดงกับแท่งแม่เหล็กนะคะ เมื่อเราหมุนขดลวดทองแดงตัดกับสนามแม่เหล็ก มันก็จะเกิดการเหนี่ยวนำแล้วก็เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นมาได้ อันนี้คือสิ่งที่เราเรียนไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาจำได้ไหมลูก นี่คือไดนาโมจำได้ไหมคะไบเบิลจำได้ไหมลูก
จำได้ครับ
จำได้นะคะ
ครูครับทำไมขนลวดทองแดงมันเยอะจังอะ
ว่าไงครับ อ่า ก็เราเรียนมาแล้วบอกว่า อ่า การที่เครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือไดนาโมจะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากหรือน้อย หนึ่งในนั้นก็คือจำนวนรอบของขดลวดทองแดงตรงนี้ค่ะ ถ้าเราพันขดลวดทองแดงจำนวนรอบมากๆ มันก็จะมีผลทำให้ไดนาโมผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาเยอะนะคะ หนึ่งละ สอง ถ้าเราหมุนจำได้ไหมคะ ถ้าเราหมุนแกนหมุน ด้วยความเร็วที่สูง มันก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าออกมามากกว่าการที่เราหมุนแกนหมุนแบบช้าๆนะคะ ถ้าเราหมุนแกนหมุนอย่างรวดเร็ว กระแสไฟฟ้าก็จะเกิดเยอะ แต่ถ้าเราหมุนแกนหมุนแบบช้าๆ กระแสไฟฟ้าก็จะเกิดเพียงนิดเดียวเองนะคะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือขนาดของแม่เหล็กค่ะ ขนาดของแท่งแม่เหล็กมันก็จะมีผลต่อเส้นแรงแม่เหล็ก ถ้าขนาดของแท่งแม่เหล็กมีขนาดเล็กนะคะ มันก็จะมีผลต่อเส้นแรงแม่เหล็กก็จะมีน้อย เพราะนั้นปริมาณของกระแสไฟฟ้าที่ผลิตขึ้นมาก็มีน้อยเช่นกัน อันนี้คือสิ่งที่เราเรียนมาแล้วนะคะ มีใครจะถามอะไรไหมลูก ก่อนที่เราจะขึ้นกิจกรรมในวันนี้ มีใครจะถามอะไรไหมคะ เกี่ยวกับไดนาโมที่เราเรียนไปแล้ว ตรงนี้ มีไหมคะ ไม่มีผ่านนะคะ โอเค ถ้าไม่มีก็ผ่านนะคะ อ่า แล้วไฟฟ้าสามารถผลิตได้อย่างไรนะคะ วันนี้เราจะมาดูการผลิตกระแสไฟฟ้า โดยผ่านกิจกรรมพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบสอง และหน้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม ตอนนี้เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้า หนึ่งร้อยหกสิบสอง ได้เลยค่ะ เด็กก็จะเจอหน้านี้นะลูกนะ โอเคนะคะ เป็นกิจกรรมเรื่องการผลิตไฟฟ้านะคะ จุดประสงค์ของกิจกรรมก็คือ อธิบายหลักการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กๆเรียนกิจกรรมในวันนี้ไปแล้ว เด็กๆสามารถบอกคุณครูได้ว่านะคะ เครื่องกำเนิดไฟฟ้ามีหลักการทำงานอย่างไร มันทำงานอย่างไรมันจึงสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาได้นะคะ โดยปัญหาของกิจกรรมในวันนี้ก็คือ เครื่องกำเนิดไฟฟ้ามีหลักการทำงานอย่างไร ถ้าเราตั้งปัญหาว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามีหลักการทำงานอย่างไร เราจะตั้งสมมุติฐานได้ว่าอย่างไร เอาช่วยกันตอบหน่อยสิคะ เปิดไมค์ได้เลยค่ะ เครื่องกำเนิดไฟฟ้ามีหลักการทำงานอย่างไร เอาช่วยกันตอบหน่อยค่ะลูก
การหมุนแกนหมุน
อ่า เก่งมาก การหมุนแกนหมุนแล้วมันจะเป็นยังไงคะ เมื่อเราหมุนแกนหมุนแล้วมันจะเป็นยังไงเอ่ย
ไฟฟ้าก็จะไฟฟ้าก็จะ
ก็จะเกิด
เกิด
ไฟฟ้าก็จะเกิดขึ้นใช่ไหมคะ แกนหมุนของอะไรนะ แกนหมุนของ
แกนหมุนของไดนาโ
ไดนาโม
ไดนาโมเก่งมากค่ะ
ม
นั่นก็คือนะคะ เมื่อเราหมุนแกนหมุนของเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะคะ มันก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาได้เก่งมากค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเขียนสมมติฐานลงไปได้เลยค่ะ หลักการทำงานง่ายๆนะคะ มันจะจริงหรือไม่ เดี๋ยวคุณครูจะมีคลิปนะคะ มีคลิปให้นักเรียนดูว่าเมื่อเราหมุนแกนหมุนของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแล้วเนี่ย มันจะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้หรือไม่เนาะตอนนี้ให้เด็กๆเขียนสมมติฐานก่อนนะคะ อ่าพอตเตอร์เขียนเลยลูก ให้หนึ่งนาทีก็พอแล้วนะ ภูเร็วๆภู เจ้าคุณทำงานด้วยค่ะลูก อันนี้คือหลักการทำงานของไดนาโมนะคะ ก็คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้านั่นเอง
ครูแป๊บนึงนะผมครึ่งท่อนอยู่เลย
ครับผม กิจกรรมในวันนี้นะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ จะเป็นการศึกษาคลิปวิดีโอนะคะ เรื่องหลักการทำงานของไดนาโมหรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะคะ เด็กๆสามารถที่จะไปสืบค้นความรู้เพิ่มเติมได้จากอินเทอร์เน็ต หรือในหนังสือของเราก็ได้นะคะ อยู่ในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เขาอธิบายไว้อย่างชัดเจนเลย
เสร็จแล้ว
นะคะ
แล้ว
โอเคนะคะ อุปกรณ์ที่นักเรียนต้องใช้ในวันนี้ก็ ง่ายๆค่ะ เด็กๆมีอยู่แล้วนะ ก็คือดินสอของตัวเองที่ใช้อยู่แล้วก็สีค่ะลูก ใช้ดินสอกับสีเพราะว่าจะเป็นกิจกรรมให้นักเรียนวาดภาพไดนาโมนะคะ จากที่เราเรียนไปแล้วเนาะ โอเค วัสดุอุปกรณ์มีแค่นี้นะคะ ต่อไป ก่อนที่คุณครูจะให้เด็กๆวาดภาพไดนาโมหรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้า คุณครูจะให้เด็กๆชมคลิปหลักการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ที่คุณครูกำหนดให้นะคะขออนุญาตแชร์นะคะ เด็กตั้งใจด้วยนะลูก มาแล้วค่ะ อันนี้ชอบละสิ อ่ะ ตั้งใจนะลูก
ก็สวัสดีนะครับผมที่เห็นอยู่นี้คือเป็น
ครูครับผมไม่ได้ยินครับ
ไฟฟ้าอย่างง่าย หรือไดนาโม ก็จะมีขดลวดตรงนี้ ก็มีหลอด แอล อี ดี
ได้ยินไหมคะ
เอ ซี นี่กระแสสลับนะ
เพิ่มเสียงของตัวเองด้วยนะคะลูกครูกุ้งสปีดเสียงนะลูกค่ะ
มีกระแสตรง อันนี้ก็เป็นแม่เหล็กนะ สองส่วน
กุ้งครับเสียงมันไม่ค่อยได้ยินนะครับเสียง
เหรอคะ
ขั้วถ้าเป็นขั้ว
ครูกุ้ง
ต่างกันมันก็จะดูด
แต่ผมได้ยินนะครับครู
ครับ
ขั้วเหมือนกันมันก็จะพัด
ครูกุ้ง speed เสียงเต็มแล้วลูก
ก็จะใส่ลงไปตรงนี้นะครับ เป็นขั้วต่างกันนะครับ เราหมุนตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนพลังงานกลไปเป็นพลังงานไฟฟ้านะเราสังเกตตรงนี้ เป็นที่หลอด แอล อี ดี นะครับ
สังเกตตรงนี้นะคะ เด็กเห็นกระแสไฟฟ้าไหมคะ
เห็นครับ
โอเค
เห็นครับ
โอเค ตรงนี้นะ
ตรงนี้คือหลอด แอล อี ดี นะ Light Emitting Diode ไดโอดเปล่งแสงนะครับ เป็นการเปลี่ยนพลังงาน พลังงานกลไปเป็นพลังงานไฟฟ้า ไดนาโม ชุดนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับ ดี
อ่า เด็กๆเห็น ไฟฟ้าจากตรงนี้ไหมลูกเมื่อกี้เห็นไหมคะ
เห็นครับ
เห็นนะคะตรงนี้เขาเรียกว่าแกนหมุนใช่ไหมลูก
ใช่
อ่าอันนี้คือแกนหมุนนะคะเมื่อเราหมุนแกนหมุนตรงนี้เนี่ยนะคะแกนหมุนเด็กๆเด็กๆดูนะคะแกนหมุนจะต่อเชื่อมมายังขดลวดทองแดงเห็นไหมคะ อันนี้คือเขาพันขดลวดทองแดงไว้เยอะมากเลย สีชมพูสองด้านนี้คือแท่งแม่เหล็กนะคะที่เขาติดไว้เมื่อกี้แล้วเขาก็ต่อเข้ากับวงจรตรงนี้จะมีหลอดไฟอยู่ตรงนี้ก็คือไดโอดนะคะคือหลอดไฟนะคะไดโอดเปล่งแสงนะลูกเพราะฉะนั้นถ้าเราหมุนแกนหมุนตรงเนี้ย นะคะถ้าหมุนอย่างเร็วนะคะแล้วก็ต่อเนื่อง ไดโอดตรงนี้ก็จะเปล่งแสงสว่างออกมา อันนี้ก็คือหลักการทำงานของไดนาโมค่ะ นะคะและตรงนี้เนี่ยที่เราบอกว่าเอาไดนาโมเนี่ยไปไปต่อเชื่อมกับ กังหัน ที่เราติดไว้บนภูเขาที่มีลม แรงๆเขาก็จะต่อเชื่อมกังหันเข้าเข้ามากับ ตรงจุดนี้ค่ะตรงจุดที่เราเรียกว่าแกนหมุนเนี่ยค่ะเพราะนั้นเมื่อลมพัดกังหันหมุนปั๊บมันก็จะทำให้แกนของขดลวดทองแดงนี้หมุน พอแกนของขดลวดทองแดงหมุนปั๊บมันก็จะเกิดเป็นกระแสไฟฟ้าขึ้นไปได้ นะคะโอเคนะพอจะ เห็นภาพของไดนาโมแล้วใช่ไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นครูกุ้งขออนุญาต stop ตรงนี้แล้วก็แชร์ใหม่นะคะ โอเคค่ะ โอเค นะคะโอเคจากการชมคลิปเมื่อกี้นะคะ ต่อไปเด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าหนึ่งร้อยหกสิบสามหน้านี้เลยค่ะ เปิดไปหน้านี้นะลูกนะเจอยัง
เจอแล้วครับ
อ้าวครูมันมีแบบให้อยู่อ่ะ
อะไรนะ
มันมีแบบให้อยู่อ่ะ ผมเห็นจางๆอะ
เห็นจางๆเหรอมันเป็นด้านหลังของหนังสือลูกนะคะอ้าว ให้เด็กๆวาดแผนภาพ ไดนาโมแล้วระบุส่วนประกอบของไดนาโม ใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ นะคะวาดลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ อ้าว ก่อนที่เด็กๆจะวาดภาพของ ไดนาโมเรามาช่วยกัน สรุป นะคะว่ากิจกรรมในวันนี้เนี่ยจากที่เราดูหรือเราศึกษาคลิป วิดีโอเกี่ยวกับหลักการทำงานของไดนาโมเมื่อกี้เด็กๆสามารถบอกครูกุ้งได้ไหมคะว่าไดนาโมมีหลักการทำงานยังไงคะ บอกได้ไหมคะ
ได้ครับ
แกนหมุน
อ่า มันก็คือนะคะ เมื่อเราหมุนแกนหมุน นะคะขดลวด
ไฟฟ้า
ขดลวดทองแดงก็จะเกิดการเคลื่อนที่ตัดกับสนามแม่เหล็กใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วมันก็จะผลิตอะไรออกมาคะ
ผลิตไฟฟ้า
กระแสไฟฟ้า
ก็ผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาได้เก่งมากค่ะ
ครับ
แล้วไดนาโมมีส่วนประกอบที่สำคัญอะไรนะคะ
มี
การ
ขวดขวดลวดทอง
มีอะไรนะคะ
ขดลวดทองแดง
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 แล้วก็อะไรอีกคะ
แม่เหล็กค่ะ
อ่าแม่เหล็กนะคะมีแกนหมุนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคอ่ะเด็กๆเด็กๆลองเปิดหนังสือไปหน้าหนึ่งร้อยหกสิบสี่สิคะ หนึ่งร้อยหกสิบสี่กับหนึ่งร้อยหกสิบห้าเจอยัง
เจอแล้วครับ
เจอแล้วครับ
นั่นแหละค่ะอันนั้นแหละค่ะเด็กๆจะเลือกแบบไหนก็ได้นะคะเราแบบไหนก็ได้เพราะทุกอย่างมันคือไดนาโมหรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้า หน้าหนึ่งร้อยหกสิบสี่ก็มีสองภาพสามารถวาดแบบไหนก็ได้หน้าหนึ่งร้อยหกสิบห้าก็ได้หรือหน้าหนึ่งร้อยหกสิบหกที่เราทำแบบฝึกไปแล้วก็ได้ นะคะ โอเคเข้าใจไหมคะ พอจะทำได้ไหมพอจะวาดได้ไหมคะพอจะวาดได้ไหมลูก
เข้าใจ ครับ ว่าได้
ได้
วาดได้อ่างั้นเชิญลงมือวาดก่อนที่จะลงมือวาดมาดูตัวอย่างของคุณครูหน่อยสิ
ครับ
อ่าอันนี้ของครูกุ้งนะ ส่วนประกอบที่สำคัญนะคะมี นะ มีแม่เหล็กนะคะมีขดลวดทองแดงมีแกนหมุนนะคะ มีสนามแม่เหล็กด้วยมีวงแหวนนะคะอันนี้ก็คือ แผนภาพของไดนาโมนะคะสรุปข้างล่างเด็กๆสรุปข้างล่างก่อนได้ไหมคะ จากการทำกิจก้รรมวันนี้พบว่า
ได ครับ
เมื่อออกแรงหมุนที่แกนขดลวดทองแดงจะเกิดการเคลื่อนที่ตัดกับสนามแม่เหล็กค่ะ ทำให้สนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลงแล้วเกิดอะไรขึ้นมานะ
ไฟฟ้า
เกิดไฟฟ้าขึ้นในขดลวดทองแดงนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูกุ้งย้อนมานะคะลูก อันนี้คือกิจกรรมในวันนี้นะคะ สรุป ก็คือไดนาโมเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าทำงานโดยอาศัยหลักการเคลื่อนที่ของขดลวดทองแดงตัดกับสนามแม่เหล็กนะคะทำให้สนามแม่เหล็กเกิดการเหนี่ยวนำ แล้วก็ผลิตกระแสออกไฟฟ้าออกมาได้ นะคะ นั่นก็คือกิจกรรมในวันนี้ค่ะ อ่าโอเค เพราะฉะนั้นหน้าหนึ่งร้อยหกสิบสามให้เด็กๆวาดภาพ ไดนาโมแล้วบอกส่วนประกอบ นะคะ กิจกรรมในวันนี้ก็มีอยู่เท่านี้นะคะ มีใครจะสงสัยจะถามอะไรไหมคะ มีใครสงสัยอยากจะถามอะไรคุณครูไหมคะลูก
หนู เขียนหนูวาดรูปสองอัน
ย้อนไปหน้า
สองภาพได้ไหม
ได้ค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ เขาให้ระบุส่วนประกอบให้คุณครูด้วยนะ
ให้ระบุส่วนประกอบด้วยเหรอครูกุ้ง
ใช่ค่ะ ระบุส่วนประกอบตามตัวอย่างของคุณครูเนี่ยค่ะ โอเค มีใครจะถามอะไรไหมคะ
ย้อนไปหน้าแรกได้ไหมครับ
ทำหน้านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครูขอสต็อปตรงนี้ก่อนนะลูก